รุ่นใหม่นะครับ ปี สองพันยี่สิบห้า มาแล้วนะครับ กับ Bushnell ยิงเร็วมีปรับหลานะครับ ยิงได้ตั้งแต่ ห้า เมตร จนถึง เจ็ดสิบ เมตร โดยประมาณเป็นกล้องยิงเร็วสั้นๆแจ่มมากเลย รุ่นใหม่ล่าสุดมาแล้วนะครับ นี่นะฮะ ให้ส่องดูความคมชัดนะครับ นี่ เส้นเล็งดำหนาคมนะฮะ ต้องย้ำเลยดำหนาคมนะครับ กับรุ่นใหม่ตัวนี้นะฮะ Bushnell สองขีดหกคูณสามสอง aoe มีไฟปรับหลานะครับ ป่ะ เดี๋ยวไปดูคลิปเต็มกันครับผมสวัสดีครับ ผมปุ๊คลองถมพลาซ่านะครับ กล้อง Bushnell ยิงเร็วแบบมีปรับหลารุ่นใหม่ล่าสุดปี สองพันยี่สิบห้า มาแล้วนะครับ ตัวเก่าขายหมดไป สาม เดือนโหลูกค้าถามกันเพียบเลยนี่นะครับ Bushnell สองขีดหกคูณสามสอง aoeg นะครับ ตัวนี้มีไฟในเส้นเล็งแดงเขียวนะฮะ แล้วก็มีปรับหลาด้านหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวบอกของแถมก่อนแล้วกันนะครับรุ่นใหม่นะถ้ารุ่นเก่ามันจะเป็นฝาครอบยางยืดเนาะ รุ่นใหม่เป็นฝากระดกหน้าหลังเลยนะครับ ฝากระดกนะครับ มีคู่มือถ่านนะครับผ้าเช็ดเลนให้ ท่อบังแสงด้านหน้านะครับ มีแถมให้ ถ้าเราไม่ใส่ก็เก็บไป มีแถมให้นะครับ ขาจับนะครับ มีแถมให้ จะเอาแบบขาจับราง สิบเอ็ด มิล หรือ ยี่สิบ มิล บอกได้นะครับ พร้อมตัวไข ระดับน้ำตั้งกล้อง ไฟฉายคาดหัว ทุกอย่างครบครบตามนี้เลยนะครับราคาปัจจุบันตัวนี้ครบชุดเนี่ยก็ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ ถ้าเก็บเงินปลายทางก็เพิ่ม หนึ่งร้อย บาทนะครับ เดี๋ยวให้ดูเต็มๆตัวเลยนะครับ นี่ สั้นมากนะครับ ยาวแค่ เก้า นิ้วเนี่ยดูตัวมือผมดิ น้ำหนักโคตรเบาเลย ยาวแค่ เก้า นิ้ว น้ำหนักแค่ สามจุดห้า ขีด สามจุดห้า ขีดนี่โคตรเบาเลยนะครับ ดูดิ สั้นๆนะครับ แล้วก็มันจะชัดกว่าธรรมดาทั่วไปเพราะมันมีปรับหลาด้านหน้านะครับมีปรับตาหลังด้วยนะครับ ให้ดูนะ นี่ปรับหลาหน้าปรับตาหลัง มีไฟในเส้นเล็งด้วยนะครับให้ดูนะไฟแดงเขียวเห็นไหมครับ นี่สีแดงนะแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะแต่ในกล้องอ่ะมันจะชัดแหละนะครับ มีไฟแดงเขียวให้ดูเฉยๆมีไฟในเส้นเล็งนะครับเปิดปิดได้ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ให้ดูทั้งตัวนะปิดฝากระดกก่อนนะครับตัวนี้หน้าเลนกว้างสามสิบสองมิลลิเมตรนะครับตัวหน้าเลนมาตรฐานนะครับสามสิบสองมิลนะครับสั้นๆนะครับคอท่อกล้องหนึ่งนิ้วหรือยี่สิบห้ามิลลิเมตรนะครับ ตัวปรับซูมอยู่ตรงนี้นะครับ สองถึงหกเท่าก็ระยะ ห้าถึงเจ็ดสิบเมตรโดยประมาณเพราะเป็นกล้องยิงเร็วมันยิงไม่ได้ไกลมากอยู่แล้วนะครับเป็นปรับในทั้งคู่ขึ้นลงซ้ายขวานะครับเป็นปรับในเราเปิดฝาแล้วปรับเอานะครับเดี๋ยวผมเปิดให้ดูเนาะ นี่ มีแง่งขิงนะฮะให้เราปรับนะครับเล่นง่ายมากนะครับในราคาพันกลางๆนะครับปรับหลาด้านหน้าทุกอย่างเนี่ยครบๆตามนี้เลยนะครับ นี่ปิดแล้วนะฮะกันเด็กเล่นนะครับตัวงานนะครับตัวจริงนี่สวยมากเนียนเขาทำงานเนียนนะครับข้อดีของตัวเนี้ยนะครับคือเส้นเล็งมันหนาหลายคนที่ชอบเส้นเล็งหนาดำๆคมๆเนี่ยตัวเนี้ยจัดได้เลยนะครับสายล่าสบายสบายนะครับได้ทั้งปืนลมและลูกกดเลยนะครับ อ่ะให้ดูนะวางตรงนี้คู่กันเลยนะครับนี่เลยนะครับ สนใจก็โทรหาทักหากันได้ราคาไม่แพงขาดไปนานมาแล้วนะครับ